ติดครีม corticosteroid อันตรายของการใช้ยาลดผื่นคัน หลายคนที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากผื่นคัน ยุงกัดหรือผิวหนังแห้งคัน มักจะหันไปพึ่งครีม corticosteroid เพื่อช่วยบรรเทาอาการคัน แต่ระวังกันหน่อยนะ เพราะคุณสามารถติดยา หรือไม่ก็แพ้ยาชนิดนี้ได้ หญิง TAIWAN วัย สามสิบ ปีรายหนึ่ง ทรมานจากโรคผื่นผิวหนังอักเสบ ซึ่งเริ่มจะส่งผลกระทบต่อใบหน้าของเธอด้วย เธอก็เลยรีบใช้ครีม corticosteroid ทาลดอาการอักเสบและอาการคัน ทว่ายิ่งเธอใช้ครีมบ่อยขึ้นเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งต้องทามันบ่อยขึ้นเท่านั้น แล้วก็ในปริมาณที่เพิ่มขึ้นด้วย เพราะเธอรู้สึกว่าเจ้าครีมนี้น่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไร้ประสิทธิภาพสิ้นดี แล้วทาทำไม ต่อมาเธอก็เริ่มมีอาการอ่อนเพลีย ไร้เรี่ยวแรง นอนไม่หลับ น้ำหนักลด ผมร่วง และเป็นลมพิษ แพทย์ของเธอได้แนะนำให้เธอหยุดใช้ครีมตัวนี้ และหาครีมตัวอื่นมาใช้แทน เพราะผู้ป่วยบางรายอาจจะติดครีมเนี้ยโดยไม่รู้ตัว จนทำให้ผิวลอก เส้นเลือดฝอยขยายตัว แล้วขนก็งอกรุงรัง แพทย์แนะนำว่าผู้ที่ใช้ครีมชนิดนี้ไม่ควรจะใช้ครีมนานกว่า สอง สัปดาห์ หากอาการไม่ดีขึ้น ผู้ป่วยควรจะกลับไปปรึกษาแพทย์อีกครั้ง